ปืน Unload สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับสำหรับ EP นี้เราจะมาทดสอบ ระบบชุดลั่นไกนะครับของปืน Glock 26 นะฮะจากที่เมื่อวานเราได้ทำการปรับแต่งนะฮะ Modify เสร็จเรียบร้อยนะฮะวันนี้เราจะมาทดสอบยิงกันที่สนามยิงปืนกองทัพอากาศนะฮะให้เราตั้งเป้าเรียบร้อยนะเพื่อนเดี๋ยว ไปทดสอบยิงกันเลยนะฮะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทดสอบ Glock 26 Gen 4 นะฮะ ทดสอบระบบชุดลั่นไกนะฮะ เริ่มนะฮะยิงช้าๆก่อนนะ5นัด พร้อมครับ โอเคระยะประมาณ7หลานะ ครับ โหลดเคลียร์นะครับปืนปลอดภัยนะครับ โอ้มีแอบกระตุกไกไปเม็ดหนึ่งอีกอ่ะ <laughs> 1 2 3 4 นี้เดินไกลไม่ดี ครับ โอ้ยิงง่ายขึ้นเยอะเพื่อนๆนุ่มมากนะครับไก reset สั้นนะครับ ก็เดี๋ยว ยังไม่ชินเดี๋ยวขออีกสักหน่อยนึงนะ แต่ว่าตะกี้แอบลั่นกระตุกไกไปนัดหนึ่งโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวยิงแบบ เห็นศูนย์เดินไกลนะเพื่อนๆเดี๋ยวลองดูนะครับนี้5นัดนะครับ พร้อมครับ โอเคอยู่หมดนะครับ5นัดนะครับ1 2 3 4 5นะครับ ปุ่มก็ประมาณนี้นะครับ ยิง เร็วขึ้นมากว่าเดิมนิดนึงนะฮะ ก็ เพียงพอนะครับสำหรับการใช้ในการ ป้องกันตัวในระยะประชิดนะครับสำหรับ Glock 26 ก็เป็นปืน ในขนาด Subcompact นะฮะตัวนี้เล็กกว่า 19 มาหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ใช้แม็กที่เป็นแม็กบวก2นะฮะ ก็ลองนิ้วก้อยได้นะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ลองนิ้วก้อยเราได้นะครับ ปกติมันจะจับไม่ค่อยถนัดเนาะพอใส่แม็กตัวนี้ก็ ช่วยให้เราจับถนัดขึ้นนะฮะจับถนัดขึ้นนะครับนิ้วก้อยเราจะไม่ตกนะครับ โอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยว โหลดกระสุนเพิ่มหน่อยขออีกสัก5นัด เดี๋ยวเราจะทดสอบยิงต่อนะฮะในระบบ ต่อสู้ป้องกันตัวนะครับเพื่อนๆก็ลองยิงฮิป2นัดนะครับแล้วก็ ถอยออกมานะครับยิงตัว2นัดหัว1นัดนะฮะแล้วก็เปลี่ยนแม็กนะฮะแล้วก็ยิง drill อีก5นัดนะครับเดี๋ยวลองดูมาโอเค มากันสดๆเลย ครับ Load and make ready นะฮะขอเป็น พกนอกนะฮะ งานกีฬานะเพื่อนๆ โอเค พร้อม โอ้โห เป้าตาย อ๋อเทค2ครับตะกี้เป้าตายนะครับเป้าหลุดอันนี้เราติดยับเลยนะเพื่อนรอบนี้ <laughs> ไม่รู้จะหลุดอีกว่าโอเคเหมือนเดิมนะครับ ฮิป2นะครับแล้วก็2นัดที่ตัว1นัดที่หัวนะครับแล้วก็เปลี่ยนแม็กนะครับแล้วก็ดิวอีก5นัดนะครับโอเคพร้อมครับ Load and make ready ครับ ยิงด้วย Glock 26นะฮะ โอเค พร้อม ปืน Unload โอเคครับปลอดภัย อ่ะเรียบร้อยโอ้โหหัวหลุด <laughs> ขึ้นบนขึ้นบน แต่ไม่หลุดเยอะนะครับออกโซน A นะครับมาโซน B อันนี้ฮิป2นะฮะ ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่นี่อยู่นี่นะครับอันนี้แผลเก่า แผลเทคแรกนะครับ แล้วก็ ตัว2หัว1นะครับแล้วก็ดิว5อยู่นะครับ อันนี้หลุดมานัดหนึ่งไม่แน่ใจว่าหักตรงไหน ก็ เพียงพอนะครับระบบชุดลั่นไก Glock 26 นะฮะที่ปรับแต่งมานะครับถือว่าใช้งานง่ายเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะเครื่องบินมาพอดี <laughs> รอเครื่องไปก่อน สปอนเซอร์แอร์เอเชียเข้าได้นะครับเนี่ยเอาออกช่องด้วย <laughs> ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับปรับแต่งระบบชุดลั่นไกของปืน Glock นะฮะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะในเพจ Facebook นะฮะหรือในช่องทาง YouTube นะครับเพื่อนๆนะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะครับสำหรับ Glock 26นะฮะโอเค EP นี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ